ท่านผู้ชมครับเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยมันจะว่าเป็นเรื่องเก่าก็เก่าแต่ว่าจะเป็นเรื่องที่เก่าแต่ว่าไม่มีการพูดมาก่อนก็คงจะเป็นเช่นนั้นท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าว่าผมช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี้ยผมกับรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิเคยนำเสนอเรื่องขบวนการปล้นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ของสมาชิกคณะราษฎร 2475 มาแล้วหลายครั้งซึ่งแต่ละครั้งล้วนมีหลักฐานแน่นหนาเป็นหลักฐานสำคัญที่ผมไม่แน่ใจว่าประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสถาบันไหนมหาวิทยาลัยใดจงใจจะหลงลืมไปหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ผมว่าอาจารย์พานเทพพัวพงษ์พันธ์เห็นว่าจำเป็นต้องขุดค้นขึ้นมานำเสนอเพื่ออะไรท่านผู้ชมครับเพื่อให้คน